สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะแพรเอา ลางสาดแล้วก็ลองกองนะคะ มาเปิดขายให้กับทุกคนนะคะ เป็นต้นพันธุ์เสียบยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนต้นแบบนี้นะคะสเปคแบบนี้เลยนะคะ ต้นละนะคะ140 บาทนะคะ ทุกคนแต่ถ้าลูกค้านะคะ ซื้อครบ 6 ต้นนะคะ จะลดเหลือต้นละ 120 ทันทีนะคะ แล้วลูกค้าสามารถคละสายพันธุ์ได้นะคะ ลูกค้าสามารถคละได้หมดเลยนะคะ จะเอาอันนี้ต้นหนึ่งอันนี้ 5 ต้น อันนี้ 2 ต้น อันนี้ 4 ต้นได้หมดเลย คละให้ครบ 6 ต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นลางสาดนะคะ อันนี้จะเป็นลองกอง เวลาส่งลงในกล่องนะคะ จะแปะป้ายให้เรียบร้อยนะคะ ว่าอันไหนลางสาดอันไหนลองกองไม่ต้องกลัวงงเลยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้เลยนะคะ ชุด 6 ต้นนะคะ 900 บาทรวมค่าจัดส่งให้แล้วนะคะ จากปกติ 1,030 บาทนะคะ ทุกคน มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครอยากเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกแค่ 50 บาทนะคะ ลูกค้า สินค้าเสียหายจากการขนส่งนะคะ บริการเคลมให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ลูกค้าจะได้ต้นไม้ที่ตรงปกตรงสเปคอย่างแน่นอนนะคะ เป็นต้นพันธุ์ลางสาดเสียบยอด เป็นต้นพันธุ์ลองกองเสียบยอดนะคะ สวยงามมากๆนะคะ พิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ